ถานที่ที่คนเดินนะครับที่ว่าไปเมืองใต้ดินนะครับเอาไปเบิ่งนำกัน บ่ฮู้ว่าบ่าวกิแหล่งสิไปถูกหรือบ่นะครับพี่น้องสิไปถือข้างอยู่บ่เนาะมื้อนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามีเมืองใต้ดินลงไปเบิ่งตรงนี้นะครับ โอ้คนเดินก็หลายนะครับสำหรับวันนี้ แน่นอนนะครับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าเจริญแล้วเพิ่นจะ บ่แซงคิวนะครับเวลาซื้อปี้รถไฟนะครับซื้อตั๋วรถไฟอย่างซี่นะครับเพิ่นจะต่อแถวแบบนี้นะครับพี่น้อง เป็นระเบียบมากๆนะครับ แต่บอกพี่แหลง นี่คือนะครับทางลงเมืองใต้ดิน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ แยกอโศกนะครับพี่น้องสี่ มาอัปเดตความเจริญความศรีวิไลของเมืองกรุงเทพให้พี่น้องได้รับชมก็คือนะครับ หลายคนนะครับพี่น้องผมก็เห็นหลายคนบอกมาว่าแยกตรงนี้นะครับมีเมืองใต้ดินนะครับ จริงหรือไม่แบบนี้นะครับพี่น้องคนไทยนะครับ ซ่อนอีกเมืองไว้ในใต้ดินนะครับที่ว่าแยกตรงนี้นะครับ ผมสิมาพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับชมตรงกันผมก็บ่อยากเชื่อนะครับพี่น้องที่ว่า มีจริงไหมจังซี่นะครับผมก็บ่ บ่เคยเห็นนะครับใต้ดินนะครับมาวันก่อนก็ผมก็ลงไปในรถไฟใต้ดินนะครับแต่ว่าว่าทางในอีกมีเมืองใต้ดินนะครับเอาไปรับชมตรงกันนะครับ หลายคนก็บอกว่านะครับพี่น้องความเจริญของเมืองไทย สามารถ ทำเมืองใต้ดินได้หรือว่าซ่อนเมืองไว้ใต้ท้องถนนนะครับคือจุดตรงนี้นะครับพี่น้อง มันสิเป็นอีก เปรียบเสมือนเมืองหนึ่งนะครับหรือว่าเป็น ร้านขายของหรือว่าสิเป็นอีหยังนะครับบ่าวกิแหล่งสิพาพี่น้องไปพิสูจน์นำกันนะครับ นี่แหละสิ่งที่บ่าวกิแหล่งอยากนำเสนอให้พี่น้องคนลาวหรือว่าพี่น้องทางบ้านพี่น้องทางต่างจังหวัดได้เห็นนะครับ ก็คือ คนไทย นี่สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องหรือว่า เจริญและพัฒนาไปไกลมากนะครับพี่น้อง ถึงขั้นซ่อนเมืองใต้ดินไว้นะครับถ้าเทียบเท่ากับสิเปรียบเสมือนที่ กาสิเทียบประเทศที่ว่าพัฒนาไปไกลแล้วอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง หรือว่าเกาหลีอย่างซี่นะครับ ความเทียบเท่าของคนไทยนี่จะเทียบเท่า ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับข้างบ้านนี่บ่เทียบก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเทียบกันบ่ได้นะครับบ่าวกิแหล่งก็บ่อยากพูดถึงแล้วก็บ่อยากเทียบนะครับแต่บ่าวกิแหล่งสิไปอัปเดตความเจริญหรือว่า ความศรีวิไลอัปเดตเมืองใต้ดินให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ บ่าวกิแหล่งก็บ่อยากเชื่อนะครับ มาครั้งแรกนะครับก็เห็นแต่ ที่ลงไปครั้งแรกนะครับแต่ว่าครั้งก่อนก็เคยมาแล้ว เห็นแต่หลายคนก็บอกว่าคนไทยซ่อนอีกเมืองไว้ใต้ดินตรงนี้นะครับ เอาไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง นี่คือนะครับแยกอโศกนะครับถนนแห่งนี้ก็เป็นถนนที่ว่ากว้างใหญ่มากนะครับ รถก็หลายนะครับ บี ที เอส อโศกหรือว่าสถานีรถไฟอโศก เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆนะครับพี่น้องขึ้นมานี่ก็ได้ชมวิวพร้อมนะครับสำหรับสกายวอล์กหรือว่า ทางเดินลอยผ้าของเพิ่นนะครับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็ชอบนะครับบอกที่แรงยังชอบนะครับเพราะว่ามันได้เห็นความเจริญขึ้นมาแล้วนะครับเบิ่ง มันได้เห็นความเจริญของเมืองกรุงนะครับเห็นบ่ ฝรั่งคนนี้ก็ยังถือกล้องมาถ่ายรูปเลยนะครับ เพิ่นชอบคือกันนะครับ ตรงนี้หรูหรานะครับ หรูหราจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ น่าสิแม่นสถานที่ที่คนเดินนะครับที่ว่าไปเมืองใต้ดินนะครับเอาไปเบิ่งนำกัน บ่ฮู้ว่าบ่าวกิแหล่งสิไปถูกหรือบ่นะครับพี่น้องสิไปถือทางอยู่บ่เนาะมื้อนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามีเมืองใต้ดินลงไปเบิ่งตรงนี้นะครับ โอ้คนเดินก็หลายนะครับสำหรับวันนี้ เยอะมากๆครับ แน่นอนนะครับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าเจริญแล้วเพิ่นจะ บ่แซงคิวนะครับเวลาซื้อปี้รถไฟนะครับซื้อตั๋วรถไฟอย่างซี่นะครับเพิ่นจะต่อแถวแบบนี้นะครับพี่น้อง เป็นระเบียบมากๆนะครับ แต่บอกพี่แรง นี่คือนะครับทางลงเมืองใต้ดิน โอ้ลึกมากๆนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิไปถูกหรือบ่เด้บอกพี่แรงก็ตื่นเต้นคือกันมาครั้งแรกนะครับ ที่ว่าที่จะลงไปหา สถานที่หรือว่าเมืองใต้ดิน ว้าว ลงมาแล้วอากาศเย็นดีมากๆครับ เย็นดีมากๆเลยครับพี่น้อง ลงมาถึงสั้นแรงลางแล้วนะครับพี่น้องถ้าภาพสั่นเมื่อกี้แรงก็ขออภัยนะครับเพราะว่าปลดกันสั่นออกนะครับ นี่คือนะครับพี่น้องทางที่จะ ไปรถไฟใต้ดินนะครับทั้งนี้นะครับก็ลงไปทางนี้ได้นะครับ นี่คือทางไปรถไฟใต้ดินนะครับ แต่ว่าเมืองที่ว่ามันจะอยู่ทางนี้บ่เนาะ นี่ก็ลงมาลึกสั้นที่สองแล้วนะครับ ก็ประมาณยี่สิบเมตรแล้วนะครับสั้นละสิบเมตร ลึกมากๆครับพี่น้อง ห้องบัตรผู้โดยสารโทรศัพท์ คนเยอะมากๆนะครับพี่น้องแค่สถานีรถไฟก็เปรียบเสมือนนะครับ เมืองใต้ดินไปแล้วโอ้ ตรงนี้มีแบบนี้ด้วยครับ ป๊าดแต่อะไรจะขนาดนี้ครับพี่น้อง เยอะจริงๆครับ นี่คือนะครับพี่น้องบ่าวกิแหล่งลงไปตรงนี้ก็คือนะครับ ชั้นที่สองนี่บ่แมนนะครับพี่น้องก็คือ เมืองใต้ดินที่อยู่ชั้นแรกนะครับชั้นที่สองเป็นสถานีรถไฟฟ้า นี่คือนะครับพี่น้อง เปรียบเสมือนเมืองใต้ดินครับตรงนี้ครับนี่ ว้าวอากาศเย็นสบายนะครับ มีหลายอย่างเลยตรงนี้ ฉันทำป้ายฉันทำยังไว้นะครับ สวยมากๆ
พี่เต้บอกพี่ถึงบ้านแล้วบอกอยู่ไหนบอกว่าอยู่ถึงที่ทำบุญเลย
นี่คือสขุมวิท ก็มีนะครับพี่น้อง ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ ตู้หยอดเหรียญนะครับเพื่อที่จะเอา ตุ๊กตานะครับแล้วก็มี ห้องน้ำ ก็มีขายของพร้อมนะครับพี่น้องแต่ละล็อกแต่ละร้านตรงนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเริ่มปิดไปนำแล้วนะครับ บางร้านก็ปิดไปนำแล้ว บางร้านก็ยังขายของอยู่นะครับ มีร้านค้าด้วยนะครับพี่น้องตรงใต้ดินนะครับ มีร้านค้าแล้วก็มีร้านเสริมสวย ว้าว สุดยอดจริงๆนะครับพี่น้องไม่คิดว่าจะมีแบบนี้นะครับที่เมืองไทยร้านกาแฟก็มี ร้านขายน้ำหอมอันนี้นะครับพี่น้อง ขายเสื้อผ้าก็มีนะครับลาวซันหนึ่ง ร้อยแปดก็มีโอ้ร้านสะดวกซื้อจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็คือ ขายเสื้อผ้า แต่ว่าปิดไว้น้ำหลายร้านแล้วนะครับพี่น้องขณะนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะครับร้านไอศร้านเค้กนะครับ ว้าวเมืองใต้ดินของแท้ครับพี่น้อง เป็นโซนแบบกว้างมากๆ ทุ่มครึ่งก็เริ่มปิดแล้วนะครับพี่น้อง มีอาเมซอนด้วยครับพี่น้องทั้งนี้โอ้ สุดยอดเมืองใต้ดินนะครับ ครบนะครับพี่น้องลงมานี่ครบ โบหิวนะครับ มีสตาร์บัคด้วยนะครับพี่น้องโอ้ครบนะครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับรวมกันที่นี่นะครับ เมืองใต้ดิน แยกอโศกนะครับ มีครบจบทุกอย่างจริงๆนะครับ ศูนย์การค้าเลยก็ว่าได้นะครับตั้งศูนย์การค้าไว้ใต้ดินนะครับลงมาลึกประมาณสิบห้าเมตรนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ นี่แหละตอนบ่าวกิแหล่งลงไปนะครับก็สีลงไปตรงนี้นะครับ แต่ว่าเมืองใต้ดินเพิ่นสิอยู่ซอยนี้นะครับเพิ่นสิบอกว่า พี่ Wi-Fi นะครับ พี่ห้องน้ำ นี่คือสถานีรถไฟนะครับ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับตรงนี้มีเมืองใต้ดินด้วย จากคลิปนี้ก็เห็นได้นะครับพี่น้อง แม่นความจริงนะครับที่ว่า คนไทยซ่อนอีกเมืองไว้ใต้ดินนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นกลับไปที่เดิมนะครับบอกเรื่องกลับไปที่เดิมได้นะครับ ตรงที่ว่าข้างบนนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบอกเรื่องก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกเรื่องทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่น้อง พี่น้องคนลาวนะครับที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ สิเข้าใจนะครับว่า เมืองไทยนะครับหรือว่าประเทศไทยเพิ่นพัฒนาไปไกลแล้วนะครับพี่น้องถึงขั้นทำเมืองใต้ดินร้านอาหารร้านค้าอยู่ใต้ดินได้ตรงนี้นะครับ ตัวทำได้จริง จริงนะครับ สุดยอดมากๆนะครับแบบว่า ใต้ท้องถนนนะครับบ่ให้เสียพื้นที่เปล่านะครับก็ทำใต้ดินไป ขายของไปเลยนะครับ ท้ายคลิปนี้บอกพี่แหล่งกับบ่มีหยังหลายนะครับพาพี่น้องรับชมสำนี้ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้องสนับสนุนบอกพี่แหล่งโดยการกดแชร์ออกไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ